อ๋อ
บ้านลุงพลเลขหนึ่งสองนี่
งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้ว
ครับ
วันวันนี้ฝันว่าเขาเอาสร้างมาให้
อืม
อู้
สร้างนี่มาให้ตัวหนึง
ครับ
ครับ
ว่าสร้างมาลูกเด้อวันแต่มันจะออกมือมือนั่นเสียวมาให้อีกตัวหนึงให้มันออกพร้อมกัน
ครับ
ครับ
สร้างเกิดมือเดียวกันกับตัวนี้เราวันเที่ยวกันว่าซั่น
ครับ
ครับ
แต่ว่าสร้างนี่ผมว่าฝันเน้นสร้างผมว่าเป็นหา
ครับ
มันสิแมนบ่
สร้างว่าแม่นเก้าบ่คุณพ่อ
ก็เป็นหมู่เขาเป็นเก้า
เออ
แต่ผมก็ตีเป็นเก้าคือกันแหละแต่ว่ามันบอกมันบ่ถือ
ครับ
มันเป็นหาไหมเป็นหาเป็นตีนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ ตามตามคุณพ่อ
แต่พ่อฝันเห็นช้างนี่เราสิตีเป็นห้า
ครับ
เราสิบ่ตีเป็นเก้าคือคนคือคนอื่น
ครับ
อืม
เพราะว่าเราฝันเห็นช้างยามใดนี่มันสิเป็นเลขห้า
มันสิมาแต่เลขห้าว่าเถาะ
เราเราได้ว่าเอาเป็นห้า
ครับ เราเลยปลาเป็นหาเลย
บ่
แม่น
บ่เป็นหา
ครับ
บ่ความฝันต่องวดเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
พันตรงหมดละ
ครับผม
แต่ว่าฝันว่าใช้ว่าสร้างใหม่สองตัว
ครับ
งวด
ครับ
ผมว่ามันจะออกอยู่ที่สร้างสองตัวนี่เจ้าก็จะเป็นหางหรือจะเป็นคันว่าเป็นเก่าก็เป็นเก่าที่ล่ะเก่า
ครับ
ครับ
อืม
พ่อก็เลย พ่อก็เลยแปลเป็นเป็นห้า
เป็นห้า
เป็นห้ามีห้ามีอะไรบ้างพ่อ
ผมว่าหาสาม
นี่หา
หาสาม
หาสาม
สามเก้าสามหกสาม
แต่ว่าอันนี้คือพ่อตีได้แค่สาแค่สองตัว
คุณพ่อเนาะ
ครับ
อืม
บ่บ่เกี่ยวบ่มีสามตัว
อ่า
อ๋อ แต่งวดงวดที่แล้วพ่อว่าได้สามตัวฝันจังได
ตามตัวเนี่ยฝันว่าไฟไหม้เฮียน
ไฟไฟ
อ๋อ
ไหม้เฮียนเนี่ยบ้านเลขที่นี่หนึ่งสองสอง
มาเฮือน
ครับ
บ้านเลขที่หลังในเนี่ยสิบสอง
โอ
ครับ
้
ว่ามาไฟไหม้เฮียน
ไปเล่น
บ้านนี้เจ้าของเลยไปซื้อ
ครับ
เจ้าของไปฉีดยาบุญนะ
ครับ
อุดร
ครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ครับ
อืม
ชุดนี้พอจะเลขออกแล้วก็มาฝันว่าเขาตั้งใหม่นี่
ครับ
อืม
มันตองหมดชุดนั้นก็เลขออกแล้วเขาฝันเงื่อนฝันต่อว่า
อืม
เขาไอ้ที่ขายหน้าให้สองไรให้ไปนอนเฝ้าเด้อบัดนี้
ครับ โอ้
ก็ไปนอนเฝ้าอยู่หน้าสองไร
ครับ
มันก็เลยว่าฝัน
โอ้เดี๋ยวนี้
ก็ว่าฝันว่าไฟใหม่นี่
เออ
คือมีฝันว่าเขาตั้งใหม่สองตัว
ทราบ ก็เลยคุณพ่อก็เลยตีเป็นตัวเดียวเลยว่า
ครับ
หาสามบ่ครับ
ผมตีหาสาม
โอ้อะคุณพ่อมัก
เพราะว่ามัน
เห็นได้ยิน เออได้ยินข่าวว่าคุณพ่อก็มีสูตรเลขคำนวณด้วย เช่นกัน
ครับกันกับบันนี้กัน
เป็นสูตรบนบ่ครับ
เป็นสูตรบน
บ่
เป็นสูตรบนแต่ว่ามันมีอยู่หกตัว
อ๋อ
มันมีหกตัว
เออ อ๋อได้หกตัว
มีหกตัว
เนาะ
เลขความฝันพอ
โอ้หนึ่งเก้าสาม
ครับ
ครับ
ไม่ตีเป็นหนึ่งเก่า
หนึ่งเก้าสามกับห้าสาม
มันอืมว่าสาม
แมน
หาสามนี่สองตัวนะ
ครับ
นี่คือฝันต่องวดนะคะฝันต่องวด
มันตรงงวดผมว่าออกดิผมวัดตรงงวดที่ออก
ออกจังไดก็ออกบ่พอนี่หมดเลขตัวนี้
ผมว่ากันเลย
โอ้มั่นใจจังไดก็ออกเลขฝันต่องวด
ผมบอก มันตรงงวด
นะเลขความฝันคุณพ่อ
อันนี้อันนี้ละบนบ่พ่อ
หยิบให้ FC เบิ่งเนี่ย
ตัวนี้แม่นบ่พอนี่
พ่อเช็คเบิ่งแหน่ถูกบ่จังซี่บ่ครับ
เออนี่คืออะไร
จังซี่บ่
อืมมันก็
ตัวนี้แหละเนาะจะจับขึ้นเมืองพอ
มันเขา มันก็เขากับ กับเลขอัน
อืมยกให้ FC เบิ้งนะครับผมนี่เลขความฝัน
อันนี้ผม มันก็เข้ากับเลขกันหกตัวผมอยู่นี่
โอ
อ๋อเลขความฝันกับเลขกับเลขสูตรคำนวณมันออกมาคล้ายๆกัน
้สดกันอีก
ครับมันใกล้ใกล้กัน
อ๋อครับครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอ
เพราะว่ามันจะออกอยู่
อืม
อันนี้ก่อนนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ ของคุณพ่อหินนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดเนาะนะครับ ก็
หนึ่งพันว่าครับ
อ่าสามตัวนะครับ อ่าหนึ่งท่านว่านะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะมักพูดผิดคลิปมักจะไปลอยนี่ครับ
มาสิไปลอย
อ่าอ่านะครับ ก็หนึ่งธันวาคมนะครับกับอ่าสามตัวหนึ่งเก้าสามนะครับแล้วก็อ่าห้าสามแล้วก็
ครับ ครับ
สิบหกตัว
อ๋อ แต่ก่อนมันสิบหกโตว
ผมเลยผมเลยงดออกมา
ครับ
วันเปิดผลว่าหกเอาหกไว้เอาหกตัวคัดออกมาเป็นหกตัว
ก็เลย เลยคัดเหลือแค่หกแค่หกตัวหกชุด
ครับ มันนี่มันโดยมากมัน มันจะเป็นแตเลขบุญ
อืม
แต่ว่าบางทีมันก็เป็นล่างคือกันแหล้วเนาะมันก็บ่
ครับ
แต่คุณพ่อเน้นให้บนใช่ไหมครับ เลขชุดนี้
เอ่อเจ้าว่าผมว่าอยากให้เน้นบุญละมึง
คุณ
ครับ
คุณพ่อเน้นบนนี่คือมีสามตัวครับคำนวณออกมา
อันสามตัวนี่ผมคำนวณว่าความฝันผมใส่เลขนี้
อืม
ก็เลยคำนวณเอาเลขหนึ่งเป็นเป็นหลักร้อย
อ๋อ เลขหนึ่งเป็นหลักร้อย
อืม ถ้าถ้าที่เอาสามตัวคือใส่หลักร้อย เอาหลัก
อ่า
อ่าสามตัว
เอาหนึ่งใส่หลักร้อย
ใส่หลักร้อย
ถ้าอยากได้สามตัวก็เอาหนึ่งไปใส่หลักร้อยคือพ่อบอกว่าหลักร้อยนะใช่ไหม
ครับ
มีหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับคิดว่านะ
ครับ
สูตรนี้เน้นบน แต่ว่าก็ไปบนล่างเลยเนาะ
คุณพ่อ เว้าความเป็นไปเป็นมาของตัวเลขที่คุณพ่อสิ
แต่คันมันมาลดแต้มหนึ่งมันก็ถือ
อืม
มันโดยมากมันมีแต่ลดไหม
บบางเทื่อก็ลดแต้ม
อืมลดแต้มลดตัวเดียวลดการเดียว
แต่งวดบางหันสี่แปดออกสามแปดไว้ยังสิเนาะ
มันเป็นกันน่ะมันเป็นมันลดจังไง
ครับ
มันสิรถตัวหน้าบ่ค่ะ
ถ้ารถไหนรถไหนเจ้าผมผมพยายามหา หาเห็ดมันเห็ดบ่ทันถืออยู่
อืม
แต่ว่าอันหมู่หมู่ประจำวันมันนี่ว่ามันถือละอันนี้เลขนี่ต้องมีสามนี่มัน
ครับ อืม
อืม
มีสามต้องวิ่งสามมันผมว่า
ครับ
จังใดก็มีสาม
ในไหนก็มีสาม
ตามสูตรคำนวณ
อ๋อ
ความสูตรคำนวณผม
ของ ของพ่อนี่ ถ้าเขานี่สิจะเข้าตรงเลยนะบ่ค่อยกลับ
บ่
เออ ถ้าเขาจะเข้าตรงตรงๆ
ตรงเขาตรงตรง
สนะก็วิ่งสามได้ที่สนะพอเนาะงวด
ผมว่าให้วิ่งตามนะ
โอ้ให้วิ่งสาม
วิ่งสามให้วิ่งบนล่างครับ บนหรือล่าง
ผมว่านี่ให้วิ่งบนละ
ให้วิ่งบน
วิ่งบนเพราะว่าสูตรนี่เราบอกว่ามันจะส่วนมากที่ออกบน
คือเน้นของคุณพ่อคือเน้นบนเนี่ย
อ๋อ
ครับ
อย่างเดียวเน้นบนอย่างเดียวหลายละแต่ว่าล่างก็ที่จะเอาไปก็เอาไปน้อยๆเนาะ
เน้นบน อ่า
บ่ต้องหลายหรือจังใดพอ
กันแล้วคิดว่ามันถือว่ามันดี
อ่ามีตัวไหนแน่พอจำได้ปะครับ
ผมเลขอันนี้ผมมีหนึ่งหนึ่งสาม
เอาบอกเดี๋ยวผมจะเขียนไปพร้อมเนาะ
อืม เอาครับพ่อ
แปดสามห้าสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเขียนมาท่าน
สองสาม
FC เขียนไปพร้อมกัน
มี
อ่า
เด้อ
เก้าสาม
มีสามหนึ่งบ่พอ
พอพอ
สามหนึ่ง
บอกซ่าๆครับ
ค่อยๆครับค่อยๆครับ
มันมีหนึ่งมันมีหนึ่งสามมันแต่ว่าอันเพิ่นเขียนหนึ่งสาม
หนึ่งสามเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ผมเขียนสามหนึ่งไปหรอ
มีมีหนึ่งสามหรือสามหนึ่ง
เอา
มีหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
เอากับอีกอย่างนี้ครับ
อ่ะกับหยังอีกครับพ่อ
แปดสาม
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 ห้าสามสองสาม
ห้าสาม
สองสาม
สองสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
หกสามหกตัว
หกสาม
หกสาม
อืม
ทั้งหมดหก
อืม
มีหกตัว
หาง
นี่
หกหาง
หกสาม
ว่าวนี่คือสามสิอยู่ท้ายแม่นบ่พอ
ครับ
อืม
มันมันไหนสามที่ได้เพราะว่ามันออกวันวันอาทิตย์ที่กันมู่เปลี่ยนวันนี้นี่
สัง เออ
อ๋อออกวันอาทิตย์
มันเขียนมันเขียนสามหนึ่งไปหรอเฮ็ดจังไดอันนี้
เออเขียนเขียนผาดไปสามหนึ่งนะครับ
บ่เป็นหยัง
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะ
พี่น้องแก้แก้ให้จักหน่อยอ่ะเนาะอ่ะ
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
แก้บ่
พ่อเดี๋ยวผมสิส่งกระดาษตรวจสอบให้พ่อตรวจสอบแน่ว่า เป็นจังไดที่ผมเขียนออกมาเนี่ยมันคือบ่มันผิดพลาดตรงไหนบ่
ผิดตัวเดียวผิดแต่ผิดแต่จะเป็นสามหนึ่งนี่มันมันเป็นหนึ่งสาม
โอ้เอาเอาแก้แก้ไหมก็ได้เอา
อ๋อแก้
อ่ะแก้
แก้ไข
แก้เป็นสะ
แก้แก้เพื่อความถูกต้องตำแหน่ง
แก้เป็นหนึ่งสามเอาเปลี่ยนตำแหน่งไหม
อ่ะ แก้ไขให้จักหน่อย
อืมมันเป็นหยัง
แก้
เอาผู้ใดมีสี
ความ
ไม่ต้องแก้แล้ว
มันไม่ผิด
มัน
อืม
บ่ต้องแก้ก็ได้หรอก
เออเอา
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หู้แล้ว
แก้
ให้ให้เพิ่นไปกลับเอาคือเก่าละเอา
ว่าแก้ หู้แล้วว่าแก้หนึ่งสามอ่ะพ่อ
สิกลับเอาดอก
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อโตโตสามหนึ่งให้เป็นหนึ่งสามเอา
อ่านตามนี้เนาะ คุณพ่อ ผมสิขอถามคุณพ่อจักหน่อยว่า ในหกโตวนี่ คุณพ่อขอชี้หลักๆว่าคุณพ่อชี้ตัวไหนให้ผม
มักตัวใดตัวเด็ดเด็ด
โตเน้นเน้นโตมัก
คุณพ่อมักตัวไหนแน่ มักแห้งสุด
ห้าสามอ่ะ
ฮะ
ห้าสามแล้ววะ
มักห้าสาม
มักห้าสาม
ห้าสาม
มันห้าสาม
คือตัวนี้เหรอพอ
โอ้ห้าสามมันไปตรงกับเอ่อเลขความฝันแม่นบ่พ่อแม่นบ่
ให้เบิ้งพออ๋อ
ครับ
นี่ห้าสามนี่
โอ้เอาเอาเอาผู้ใดจำเลขความฝันของคุณพ่อเอามาหยิบมาให้คุณพ่อเบิ่งแน่มันไข่ๆกันบ่เอา
ห้าสาม กับ กับเก้าสาม ตัวร่องมันเก้า
ครับ
อ่ะเบิ่งเบิ่ง
สามนี่
และอันอันเลขความฝันเนาะเลขเลขความฝันใน
หยิบหยิบมาหยิบมาพี่
อ๋อนี่เลขความฝัน
คลิปก่อนเด้อพี่น้อง
เออเออ
คุณพ่อนี่นี่
ลง
เออหยิบ
นี่นี่
ลงไปแล้ว
หยิบหยิบเอาไปวางไก่กันแน่เออ
นี่นี่ นี่ตัวเดียวกัน
พี่น้องเอ้
จังสั่น
เลย
ยความฝันที่แอดมินมาตาม
จังสั่นนะ
อันนี้เดี๋ยวเทียบเทียบกันเอา
ครับ วางวางคู่กันวางคู่กันไก่ไก่คุณพ่อนะครับ
นี่
เออ ให้เขาเห็น
นี่ อ่ะ
อันนี้เนาะ
ครับ
โอ
ตัวฟังคุณคือ้เลขความฝัน
อันฟังพูนเป็นเลขความฝัน
ครับ
แล้วก็มีอันนี้
ตัวฟังฟังนี่เลขสูตรคำนวณครับ
เป็นสูตรคำนวณ
ตัวนี้เลขสูตรคำนวณครับ
อ่า
ตัวนี้เลขความฝัน
ครับ
ครับ
ผู้ใดมา
มันว่า หาสามนี่เป็นตัวอันนี้
อ่า
โอ้
เพื่อน
เก้าสามนี่เป็น
มันมันมันตรงกัน
บอกว่ามักห้าสาม
ตัวรอง
กับความฝันพอดี
หลาย
อืมมันตรงกับความฝัน
มันตรงกับความฝัน
ก็เลยมักหาสาม
อืม
มันหาสาม
อื
อ๋อ ก็คือหาสามตัวนี้
ม
อืม
มาตรงกับเลขสูตรคำนวณตัวนี้
อืม
ตัวนี้เนาะ
อืม
อ๋อ ครับ
แล้วชุดชุดก่อนที่มันโกงกันมันออกดิ
อ๋อมันตรงกัน เอ้า ตัวนี้ก็ตรงคือกันตัวนี้
เป็นยังไง
หกสามนี่ นี่นี่นี่
หกสามก็มีคือกัน
นี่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 
โอ้ต้มกัน
อ่า
นี่
เกือบหมดแล้ว
ตรงกันแล้วเอ้าเก้าสามเนี่ย
เก้าสามก็ตรงนั่น
อืม
นี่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 
เก้า
หนึ่งสาม
นี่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 
สามนี่
ก็มีนั่น
เอาหนึ่งสามนี่
เอาไปใส่หลอดมาที่นี่
นี่ เอามันสิไปใส่รอดมันตรงกันหมดเลยตัวนี้
เออไปใส่รอด ตัวเดียวกันเลย
มันตัวเดียวกันตัวเดียวกันเอ
เปิดเขาเรียกว่าเปิดเปิด เปิด อันนี้เท่งดูติ
อ อืมอืมอืม
เอาเอาเอา
เปิดเท่งแล้วเปิดเท่ง
อืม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 
โอ
แล้วเอาเอาพี่
เปิดแท่งแล้ว
้
น้อง มารอถ่าลุ่นกันสนะ
เลขสูตรคำนวณ
แต่ว่าพ่อพ่อนักไปที่หาสามเนาะ
ครับ
นักที่หาสามเด้อพี่น้อง
ครับ
จะไปใส่หลอด
วงกลมบ่
มันสิไปใส่หลอด
จะไปใส่หลอด
มันจะไปใส่รอด
มัดรวมกันแล้วอืม
เออ
เอา ตามนี้เนาะขอขอขอบคุณคุณ
อ่ะ
ครับครับคำนี้ละเอ้า
พ่อมากครับผม
เอาซ้ำนี่ละเอาไปซื้อเอาไปซื้อเอาอยากรวยเอาไปซื้อเอา
ให้ส่งมันเนอะ ครับส่งมันเอาดู
ตกหมัน
โศกหมานพอว่า
อืม
เอาครับ
โศกหมาน
สุกมันสุกมันเด้
ตกหมันตกหมันพี่น้องแคบ
ตัวเดียว
อเอา
แคบแคบ
เม็ดเดียวครับผมท่านผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
คร
ชมครับ
แคบเลย
พี่น้
ับ
แคบเลยแคบเลย
องเบิ้ง ตัวเลขชัดๆอีกเทียนึงนะครับ
คุณพ่อหิน
พ่อใหญ่หิน
พ่อหิน
พ่อใหญ่หิน พ่อใหญ่หินอ่ะ
พ่อหินพ่อหิน
พ่อใหญ่หิน
ไม่เห็น
ขอบคุณคุณพ่อใหญ่หินมากเลยครับผม
เลขสูตรคำนวณกับเลขฝัน
อ่าอ่าขอบคุณครับพอขอบคุณหลายๆ
ได้ทั้งสูตรได้ทั้งความฝันเนาะ
เด้อพอเด้อ
ครับ
ทั้งสูตรทั้งความฝันเลย
เอาให้ FC ไปรวยกัน มัดรวมกันโหลดงวดนี้
ทีนี้
ตัวได้มัดรวมตัวได้ซี่
เด่น
นี่มัด
ใส่เนี่ย
ที่สาม
มัดตัวนี้นี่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 
ตัวไหน ซี่ตัวไหน
มันมันตรงกันนี่
ไหน
ไอ้กลมไม่สาม
เดี๋ยวก่อนอันนี้นี่เด้อนี่
ก็บอกว่า
ไหน
นี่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 
มัดรวมกัน
อ่า
หาสามนี่
หาสามไหนตรง
อ่าพ่อ
นี่นี่
ใส่อีก
พ่อพ่อใหญ่
มันมาตรงตัวนี้นี่
เอา
หินมัดรวมกันให้แล้ว
ตรงเลขสูตรคำนวณเพิ่นนี่นี่นี่
หกสามเนี่ย
แล้วก็หกสามนี่
เออ
มันมาตรงนี้
เอา
เอาแต่ใบใบเดียวพอ
แล้วก็เก้า
เก้าสามอีก
เดี๋ยวพี่พี่ใบใบเดียว
เก้าสามอีกนี่
นี่นี่อีก
ใบอื่นไม่ต้อง
นี่นี่มันมาตรงนี้
เออหนึ่งสามเดี๋ยว
หนึ่งสามนี่นี่นี่มองนี้นี่
นี่ดิหนึ่งสาม
อืม
มันมาตรงนี้นี่ มันมาตรงตัวนี้ โอ้มันสิไปใส่หลอด
บุ้ยปองขาด
ร้อยปอขา
บ่มีปองขาดเลย มันสิไปใส่หลอด
อ๋อ มีหอดปองขาดออกได้บ่เทนจัดไป
ครับ
ตามเลขสูตรคำนวณพ่อหินนี่คือเขา
ค่ะ
งวดก้อนก้อนๆหุ่นเขาอหย่างก็มันออกอหย่างซีซีซีอหย่างก็
ศูนย์สี่สี่
เออกับไอ้อหย่างก็ มันเขาลางไหมงวดก้อนไหม
ศูนย์สี่สี่กับศูนย์อะไรหยังก่อกับสี่สี่ศูนย์บ่
จำ จำบ่ได้เพราะว่ามันเด่นไปงวดหนึ่งเนาะบัดนี้งวด
ครับ
งวดว่างหันของพ่อหินให้เลขสูตรนี่ให้สี่แปด
ครับ อืมสี่แปด
ลดแต้มหนึ่ง
ครับ
งวดงวดว่างหันบ่เข้า
อืม
แต่ว่าก็ต้องมาตามคือเก่าเนาะเพราะว่าเป็นเลขสูตรคำนวณ
ครับ
สูตรคำนวณพ่อหินนั่นคำนวณมาแต่โดนแล้วเด้
ครับ
คำนวณมานานแล้ว
คุณพ่อนี่ อ่าคำนวณสูตรมานานแค่ไหนแล้วครับพ่อ
โอ้สุดมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้ใหญ่บ้านผมสืบทุกงวดได้เลย ผมเลยคำนวณผมเอง
พยาบาลเก่าตัว.